สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้แอดมินชวนทำเมนูผัดกะเพราปลาดุกนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดนะคะ รอน้ำมันร้อนนะคะ จากนั้นเราใส่เครื่องผัดของเรานะคะ ในเครื่องผัดของเราจะมีพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยจะช่วยดับกลิ่นคาวของปลาดุกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบพริกไทยนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ผัดจนเครื่องแกงนะคะ ส่งกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเราใส่ปลาดุกนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ปลาดุกนะคะ เราจะหั่นและล้างทำความสะอาดด้วยแป้งมันแล้วก็เกลือป่นนะคะ เพื่อช่วยลดกลิ่นคาวของปลาดุกลงไปนะคะ เนื่องจากปลาดุกนะคะ เนื้อจะค่อนข้างเหนียวและแข็งนะคะ เราจะเติมน้ำล้างครกนะคะ เพื่อทำการ ตุ๋นเนื้อปลาดุกนะคะ ให้เปื่อยนิดนึงนะคะ หลังจากเติมน้ำแล้วเราจะไม่คนนะคะ รอจนน้ำเดือดจัดนะคะ หลังจากนั้นเราจึงจะทำการกลับเนื้อปลานะคะ จากนั้นเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อปลาจะสุกดีนะคะ เนื้อปลาสุกดีแล้วเราทดสอบโดยการใช้ส้อมนะคะ จิ้มไปที่เนื้อปลานะคะ ใครชอบเนื้อนิ่มก็เคี่ยวนานนิดนึงนะคะ หลังจากเนื้อปลาดุกสุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่พริกหยวกหนึ่งเม็ดค่ะ เนื่องจากเหลือในตู้เย็นนะคะ แอดเลยนำมาใส่ในผัดกะเพราของเรานะคะ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ สำหรับอัตราและส่วนผสมนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูใต้คลิปได้เลยค่ะ ใส่ใบกะเพราค่ะ ผัดให้ใบกะเพราสุกนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผัดกะเพราปลาดุกนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ